น้ำสวยวิทยาสง่าศรี ผู้เรียนมีศักยภาพมาตรฐาน มี เอ็น เอส ดับเบิลยู โมเดลบริหารจัดการ ร่วมสืบสานพัฒนาสู่สากล แนวทางการจัดการเรียนรู้ ActiveLearning แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครูทุกคนมีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ActiveLearning และมีความสามารถในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ระดับดีมาก กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาไทย จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ActiveLearning แบบ ห้า อี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบ สอง ดับเบิลยู สาม พี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ActiveLearning แบบ ไฟว์ Step กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ActiveLearning แบบการออกแบบ ห้า ขั้นทางศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ActiveLearning แบบ ห้า ขั้นทางพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ActiveLearning แบบการใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล การจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติจริง พี ดี อี เอส การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีอิสระทางด้านความคิด มีวิจารณญาณ การคิดแก้ไขปัญหา การประเมิน การตัดสินใจ และมีความคิดสร้างสรรค์ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติจริง และมีการใช้วิจารณญาณในการคิดและตัดสินใจ ในการปฏิบัติกิจกรรม มุ่งให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาความคิดขั้นสูง ในการมีวิจารณญาณ และการสร้างสรรค์ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ จำนวน สิบสาม รายการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้ หนึ่ง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง อากาศยานบังคับด้วยวิทยุประเภทพิชิตเป้าหมาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สาม การแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สี่ การแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน ทู ดี Animation ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ห้า หุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หก หุ่นยนต์ระดับสูง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เจ็ด การแข่งขันวาดภาพลายเส้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม แปด การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุงชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เก้า การแข่งขันขับร้องเพลงสากลชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สิบ การแข่งขันการแสดงตลก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สิบเอ็ด การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สิบสอง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สิบสาม การแข่งขันการวาดภาพระบายสีประเภทออทิสติก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากการบริหารจัดการโดยใช้นวัตกรรม เอ็น เอส ดับเบิลยู Model ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเครื่องหมายคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Special ระดับ สาม ดาว ด้านสุนทรียศาสตร์ ด้านการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ สาขาอุตสาหกรรม ระดับ สอง ดาวจำนวน สาม ด้าน ระดับ หนึ่ง ดาวจำนวน เจ็ด ด้าน รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น และผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ โอ บี อี ซี คิว เอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบหก ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานเป็นทีม มีความสามัคคี มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความร่วมมือร่วมใจของบุคลากร นักเรียน ชุมชน เกิดเป็นความภาคภูมิใจในสถาบันที่ทรงคุณค่า นามว่า โรงเรียนน้ำสวยวิทยา